กราบสวัสดีทุกท่านที่เคารพรักอย่างสูงค่ะ กลับมาพบกับเบยิปซีคลายใจกันอีกแล้ว วันนี้นะคะเบยิปซีคลายใจภูมิใจเสนอ ดวงชะตาของท่านที่เกิดราศีกุม ท่านที่เกิดราศีกุมนะคะ ตัวท่านเองตามตำราพรหมชาติเขาว่ากันว่า ตัวท่านเนี่ยเป็นผู้ที่เกิดอยู่ในเดือนมาฆมาสและเดือนมาฆมาสเนี่ยก็จะอยู่ในช่วงที่ในเดือนนั้นเนี่ยมีพระจันทร์เสวยอยู่ที่มาฆฤกษ์และ ตามตำราพรหมชาติยังบอกให้ทราบอีกว่าตัวท่านเนี่ยนะคะ ถ้าเป็นชายก็จะอาภัพในเรื่องของที่อยู่อาศัยนะคะ แต่ถ้าท่านเป็นผู้หญิง ตัวท่านเองก็มีวาสนาดีทำมาค้าขายกำไรดีค่ะนะคราวนี้ หินเนี่ยหินมงคลนะคะ หินสีมงคล ประจำของท่านที่เกิดราศีกุม ก็ได้แก่อาเมทิสค่ะ สวยงามจริงๆเลยนะคะ อาเมทิสก้อนนี้นะคะ เป็นอาเมทิสหินจริงหินแท้เลยเนี่ยไปได้มาจากร้านท่านอาจารย์หญิงจุฑามาศณสงขลานะคะ สวยงามมากเลย เวลาปวดหัวจี๊ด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 นี่นะคะนำเขาเนี่ยมากำไว้ในมือค่ะ หายใจลึกๆ แบบนี้นะคะ จะรู้สึก อาการวิงเวียนศีรษะเนี่ยหายไปในทันที เขามีความเย็นมากๆเลยนะคะอาเมทิสก้อนนี้ ดูใกล้ๆนะคะ สวยงามมากเลย นะคะอาเมทิสอันนี้เนี่ยถ้าตั้งไว้ในห้องนอนก็ดีด้วยนะคะ เพราะว่าในเวลากลางคืนเนี่ยจะมีพลังลบเนี่ยเข้ามาในห้องนอน เรานำอาเมทิสไปตั้งไว้บนหัวเตียง จะช่วยเรานอนหลับสบายและไม่ฝันร้ายค่ะต่อมานะคะฟลูออไรด์ก้อนนี้นักวิทยาศาสตร์เนี่ยนะคะเขาสกัดมาจาก ทำยาสีฟัน สกัดสารฟลูออไรด์ก้อนนี้มาทำยาสีฟัน เห็นไหมคะ มีความสวยงามมากฟลูออไรด์นะคะฟลูออไรด์เนี่ยก็จะช่วยให้ตัวท่านที่มีฟลูออไรด์ไว้ครอบครองนะคะ ตัวท่านก็จะมีในเรื่องของความแข็งแรงของข้อกระดูกฟันไม่ผุค่ะนะ เบยิปซีคลายใจขอฝากหมายเลขโทรศัพท์หน่อย หมายเลขโทรศัพท์ของเบยิปซีคลายใจก็คือ 095-532-5693 095-532-5693 ส่วน LINE ID นะคะ BAYTAROT BAYTAROT เบทาโร่อันเนี้ยเอาไว้นัดดูดวงกับเบยิปซีคลายใจนะคะ แบบตัวต่อตัวแบบ private นะคะ ไม่ว่าจะดูผ่านวิดีโอคอลหรือดูแบบ ผ่านทางโทรศัพท์นะคะ ก็มีความแม่นยำเนี่ยชัดเจนเช่นกันค่ะ เหมือนกับมานั่งดูดวงกับเบตัวต่อตัวเลยทีเดียว วันนี้นะคะเบยิปซีคลายใจก็ได้นำไพ่ทาโร่นะคะ ชุด Energy of Asia Tarot Deck นะคะของท่านอาจารย์ถาวรบุญยวรรณ Master Tarot ระดับโลกเขามีลวดลายสวยงามแล้วก็มีสีสันเนี่ยที่สวยงามมีลวดลายที่วิจิตรการตานะฮะเดี๋ยวมารับชมกันว่าท่านที่เกิดราศีกุมในประจำเดือนสิงหาคมนี้ดวงจะเป็นอย่างไรนะคะ แล้วเบก็ยังมีหินสีมหัศจรรย์ด้วย นะมาพยากรณ์ให้กับทุกท่านเลยที่เกิดในราศีกุมนะคะ เอาละเดี๋ยวท่านที่เกิดราศีกุมทุกคนทั่วโลกนะคะตั้งจิตอธิษฐานดีๆแล้วก็เข้ามารับชมรับคลิปดีๆของเบยิปซีคลายใจได้แล้วค่ะนะคะ เดี๋ยวใช้อเมทิสนะคะ เอาละค่ะทุกคนทุกท่านทั่วโลกนะคะตั้งจิตอธิษฐานดีๆนะคะ โอมอคีพาหูบุพังสการะวันทานังครูบาจาริยังอาจาริยเทวามุนีฤาษีสิทธาปิตมตาอโรคเยนะสุเขนะจะชมามีหังสาธุสาธุสาธุ เอาละค่ะเดี๋ยวเบยิปซีคลายใจนะคะเลือกหินออกมาเนี่ย10ก้อนแทนท่านที่เกิดราศีมกรประทานโทษค่ะราศีกุมนะคะ เวลาเราหยิบหินในหีบเนี่ยเราก็จะไม่มองลงไปในหีบนะคะเราจะเลือกหินออกมาเนี่ยทีละก้อน3ก้อนโอ้โห4ก้อนสวยงามมากเลยนะคะหินแต่ละก้อนมีความสวยงามวิได้อเมทิสด้วยนะคะเป็นหินประจำราศีกุมนะคะ เป็นหินประจำราศีกุม ได้ยูนาไคด้วยนะคะ ยูนาไคนี่ก็คือเทพีแห่งโชคลาภ เอาละ คราวนี้ เดี๋ยวเบยิปซีคลายใจขอแนะนำนะคะหินสีมงคลเนี่ยให้กับเพื่อนๆได้รู้จักกันก่อน ก้อนแรกเนี่ยเราเรียกว่า บอสวานาอาเกตค่ะมีความสวยงามมากนะคะ ส่วนก้อนที่2เราเรียกว่า Dalmatian Jasper ก้อนที่3นะคะเราเรียกว่า Crystal Quartz ก้อนที่4เราเรียกว่า Picture Stone ก้อนที่5เราเรียกว่า Amethyst ก้อนที่6เราเรียกว่า Snowflake ก้อนที่ 7 Snowflake อีกครั้งหนึ่งค่ะ ก้อนที่ 8 นะคะ Green Aventurine เนี่ยเขามีความเย็นมากๆเลยทีเดียวนะคะ โอ้เนี่ยขนาดแดดออกทั้งวันนะคะวันนี้ นี่อยู่นะไคนะเทพีแห่งโชคลาภ อันนี้เป็น Dalmatian Jasper อีกครั้งหนึ่งค่ะ หินแต่ละก้อนนี่มีความสวยงามมากเลยนะคะ ในหินเนี่ยบอกให้ทราบเลยนะ ว่าตัวท่านที่เกิดราศีกุม ประจำเดือนสิงหาคม พ.ศ. 2563 นี้ ตลอดทั้งเดือนนี้ตัวท่านเองนะคะ เป็นผู้ที่มีเสน่ห์เป็นผู้ที่คนในทุกวงการเนี่ยเขาต้องการท่านค่ะ ให้แสดงความรัก ความเมตตา ความเอาอกเอาใจใส่ในตัวท่านเนี่ยเป็นพิเศษ ตัวท่านเนื้อหอมค่ะ ตัวท่านเป็นผู้ที่มีเสน่ห์ค่ะนะ และตัวท่านเองก็เป็นผู้ที่มีความสามารถเนี่ยหลากหลายมากหน้าที่มีความสามารถเนี่ยในหลายด้านเลยทีเดียวค่ะ ท่านที่เกิดราศีกุมนะคะ โอ้โห เดี๋ยวเรามาดูนะ ว่าไพ่ทาโร่ชุด Energy of Asia Tarot Deck ของท่านอาจารย์ถาวรบุญยวรรณเขาบอกให้ทราบอะไรนะคะ ในเลือกสี โอ้โห ในเดือนสิงหาคมเนี้ย ตัวท่านเองนะคะ เป็นผู้ที่มีความรู้มีความสามารถนะคะ แล้วตัวท่านเองก็จะได้รับการสนับสนุนนะคะ มีโอกาสได้รับการสนับสนุนเนี่ยจากคนเนี่ยทุกวงการเลย ในไพ่เนี่ยบอกเลยนะ มีโอกาสได้ไป อบรมนะคะ อบรมความรู้ในด้านต่างๆเลยเกี่ยวกับในงานของที่ท่านทำนี่แหละ ในเดือนสิงหาคมนี้นะคะ เอาเป็นว่าท่านจะไม่ค่อยว่างนะ จะไม่ค่อยมีเวลาว่างเนี่ยเป็นส่วนตัวเท่าที่ควร ส่วนใหญ่ก็จะต้องทุ่มเทกับเรื่องหน้าที่การงาน ทุ่มเทกับการแบ่งปันช่วยเหลือคนในวงการช่วยเหลือในวงสังคม และก็อาจจะงานยุ่งงานเยอะงานแยะสักหน่อยนะคะ ในเดือนสิงหาคมนี้ เอาล่ะ ส่วน Dalmatian Jasper โห หินบอกมาเลยทีเดียวว่าการเงินของท่านเนี่ยสวนกระแสค่ะ ตัวท่านเองมีโอกาสได้เงินเนี่ยเข้ามาหลากหลายช่องทาง หยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง เรียกว่าสวนกระแส มีความร่ำรวย ไหนดูซิไพ่บอกว่าอะไร ไพ่บอกว่าในเมื่อมีความร่ำรวย การเงินสวนกระแสอย่างนี้อยู่แล้ว ไพ่บอกว่าให้คุณเนี่ย ต้องดูแลระบบบัญชีรายรับรายจ่ายของท่านเนี่ยให้ดี ควบคุมดูแลระบบบัญชีรายรับรายจ่าย ดูว่า รายจ่ายไหนสำคัญรายจ่ายไหนไม่สำคัญนะและหากว่ามีเงินเยอะๆนำเงินเนี่ยนะคะไปลงทุนไปติดต่อธนาคารไทยพาณิชย์ไปติดต่อธนาคารออมสินถ้าไปธนาคารออมสินก็แนะนำให้ไปดูเกี่ยวในเรื่องของสลากออมสินนะและถ้าเกิดไปที่ธนาคารไทยพาณิชย์ก็ไปดูกองทุนต่างๆที่ทางธนาคารไทยพาณิชย์เนี่ยได้จัดเตรียมไว้ให้กับท่านลงทุน ที่ต้องไปธนาคารเพราะที่ธนาคารมีเจ้าหน้าที่ที่ธนาคารให้คำปรึกษาท่านได้อย่างละเอียดเลยทีเดียว ต่อมาเป็น คริสตัลควอตซ์คริสตัลควอตซ์บอกเลยนะการติดต่อเจรจากับตัวท่านเองไม่ว่าจะอยู่ในกลุ่มของญาติพี่น้องอยู่ในกลุ่มของเพื่อนฝูงหรือว่าอยู่ในทุกๆกลุ่มทุกๆสังคมทุกๆระดับทุกๆระดับการพูดคุยกันตกลงเจรจาเนี่ยอยู่ในเกณฑ์ดีความขัดแย้งไม่มีค่ะศัตรูไม่มีนะ มาดูนะว่าไพ่อะแนะนำอะไรเพิ่ม ในไพ่บอกว่า ตลอดเดือนสิงหาคมนี้ตัวท่านก็มีเกณฑ์การที่ ได้นำความรอบรู้ของตัวท่านมีนะฮะนำศักยภาพของตัวที่ท่านมีสามารถเนี่ยไปให้คำปรึกษากับบุคคลต่างๆทุกวงการเนี่ยได้ ให้คำปรึกษาเขาได้ให้คำแนะนำดีๆเขาได้ให้คำปลอบใจเขาได้ค่ะเป็นศิรานีกับคนทุกๆคนในวงการได้เห็นไหมฮะ ท่านเป็นผู้ที่มีความสามารถเรียกว่าในเดือนสิงหาคมนี้ไม่ว่างแน่นอนแล้วก็ไม่เหงาด้วยนะต่อมานี่ Picture Zone Picture Zone บอกให้ทราบเลยว่าที่อยู่อาศัยเนี่ย รู้สึกว่าข้าวของจะวางเกะกะนะเนี่ย Picture Zone บอกเลยนะข้าวของวางเกะกะดังนั้นต้องนำข้าวของเนี่ยอะไรที่ไม่ใช้เก็บใส่กล่องไปเลยแล้วอะไรที่พอใช้ได้แต่ไม่ใช้มานานแล้วนำไปบริจาคก็ได้หรือนำไปจำหน่ายก็ได้นะคะทำบ้านให้โล่งโปร่งสบายสิ่งของที่กีดขวางเหล่านี้จะได้ไม่กีดขวางการเดินทางของเงินที่เงินจะเข้าบ้านหรือกีดขวางสิ่งดีๆกีดขวางความสำเร็จที่เขากำลังเข้าบ้านของคุณส่วนหิ้งพระบ้านใดที่มีฝุ่นเยอะองค์พระมีฝุ่นเยอะนำมาทำความสะอาดค่ะนะ ต่อมาดูไพ่นะดูซิไพ่บอกอะไรเพิ่ม ในไพ่บอกว่าพยายามนะคะให้สร้างบรรยากาศที่บ้านให้ดีๆหลอดไฟหลอดไหนที่มันติดติดดับดับนะคะเปลี่ยนใหม่ค่ะเปลี่ยนหลอดไฟใหม่ให้เขาติดส่วนหลังบริเวณหลังบ้านถ้าเกิดว่าท่อน้ำตันท่อน้ำรั่วให้ช่างมาทำซะเรียบร้อยค่ะนะคะดูสิดูไพ่สิคะรู้สึกอะไรหลายอย่างมันไม่ลื่นไหลลื่นปื๊ดนะคะอันนี้จะเป็นทายเกี่ยวในเรื่องของเคหสถานที่อยู่อาศัยนะหรือโต๊ะที่ทำงานด้วยถ้าโต๊ะทำงานมันรกก็จัดการซะนะคะทำให้โล่งเตียนไปเลยค่ะแล้วก็หา ต้นพลูด่างเนี่ยมาปลูกนะดูไพ่ไม่งั้นนะสิ่งเหล่านี้เขาจะขวางกีดขวางในเรื่องราวดีๆกีดขวางความสำเร็จที่จะวิ่งที่เขาเนี่ยต้องการวิ่งเข้ามาสู่คุณนะคะรีบดำเนินการด่วนค่ะนะต่อมา amethyst นี่บอกให้ทราบเลยนะว่าตัวท่านเองเป็นผู้ที่มีความเฉลียวฉลาดมีโครงการดีๆมีความรู้ดีๆที่ต้องการลงมือทำเพียงแต่อาจจะเป็นไงคะ amethyst บอกว่าสิ่งที่ท่านกำลังคิดอยู่เนี้ยมันไม่ได้มีการจัดเรียงลำดับขั้นตอนค่ะ ก่อนอื่นเลยท่านต้องนำสมุดมา1เล่มแล้วท่านเริ่มเขียนลงไปในสมุดเลยนะคะโครงการที่1เช่นต้องการฝึกพูดภาษาอังกฤษโครงการที่2ต้องการพูดภาษาจีนโครงการที่3ต้องการพูดภาษาญี่ปุ่นโครงการที่4ต้องการพูดภาษาเยอรมันโครงการที่5ต้องการพูดภาษาสเปนอะไรแบบนี้เป็นต้น หรือท่านอาจจะมีโครงการอื่นๆเช่นอยากทำร้านกาแฟ อยากเปิดร้านสปา อยากจะเปิดรีสอร์ทนะคะท่าน list รายการต่างๆลงมาในสมุดเลยแล้วท่านก็เริ่ม ค้นหาตัวเองให้เจอว่าตัวเองเนี่ยชอบอะไรกันแน่และอยากและต้องการทำอะไรกันแน่นะคะ list ลงมาในสมุดค่ะท่านจะได้ง่ายต่อการเรียบเรียงนะคะและง่ายต่อการตัดสินใจด้วยว่าเอ๊ะฉันเนี่ยต้องทำอะไรก่อนอะไรหลังนะคะโอเคเรามาดูนะเรามาดูไพ่ ในไพ่บอกให้ทราบว่าตัวท่านเองมีความสนอกสนใจเนี่ยหลากหลายเรื่องราวเหลือเกินนะคะมีโครงการเยอะมีโครงการแยะนะคะสิ่งนั้นฉันก็ต้องการทำสิ่งนี้ฉันก็ต้องการทำอย่างที่หินแนะนำไปแล้วในครั้งแรกนะคะว่าให้หาสมุดมา1เล่มแล้วก็ list รายการเลยค่ะมี10อย่าง list มาเลย10อย่างนะว่าท่านต้องการทำสิ่งใดเนี่ยเป็นสิ่งแรกนะคะรักสิ่งใดที่สุดทำสิ่งนั้นก่อนนะคะเอาละต่อมานะดู damage อันนี้เรียกว่า snowflake snowflake นี่บอกให้ทราบเลยว่าเขาเตือนมาไม่ให้ท่านอย่าวู่วามไม่ให้ท่านใจร้อนค่ะให้ท่านทำจิตใจให้ดีๆเบิกบานให้มีความเอิบอิ่มอิ่มเอิบ พยายามมีการออกกำลังกายอาจจะวิ่งก็ได้นะคะเพื่อที่ตัวท่านจะได้มีสารเอนโดรฟินหลั่งมาแล้วก็สูดออกซิเจนเนี่ยเข้าไปเยอะๆตัวท่านจะได้มีความสามารถในการบริหารจัดการนะคะเรื่องราวหรือปัญหาอุปสรรคที่มันอยู่ข้างหน้าท่านเนี่ยได้อย่างมีขั้นตอนค่ะนะโอ้โห snowflake เตือนมานะคะกำลังสับสนวุ่นวายใจเลยทีเดียวอีกวิธีหนึ่งที่จะช่วยได้ก็คือการนั่งสมาธินะอันนี้ดูสิไพ่แนะนำว่าอะไร ท่านจะต้องมีในเรื่องของการ วิเคราะห์ แล้วก็พิจารณานะมีการวิเคราะห์พิจารณา ใน เรื่องราวต่างๆเนี่ยที่เขาประเดประดังเข้ามาในชีวิตท่านในช่วงเดือนสิงหาคมนี้ สิ่งท่านต้องเรียบเรียงนะว่าสิ่งไหนเนี่ยมีความสำคัญเรียงลำดับความสำคัญนะคะถ้ามันสำคัญเท่ากันเลยทุกเรื่องเลยท่านก็ต้องตัดสินใจแล้วว่าท่านต้องการที่ manage เรื่องไหนก่อนนะคะและเรื่องไหนเป็นเรื่องลำดับที่2นะต้องใช้ความใจเย็นอย่าวู่วามอย่าใจร้อนนะคะ พิเคราะห์พิจารณาอย่างละเอียดค่ะนะในไพ่ท่านยังมีโอกาสนะที่สามารถบริหารจัดการ manage กับสิ่งท้าทายนั้นได้อยู่นะในไพ่บอกมาเลยแล้วหินเขาก็บอกด้วยว่าท่านมีทางออกต่อมา Snowflake ก้อนที่ต่อมานะคะก้อนที่7 Snowflake เนี่ยบอกให้ทราบว่าตัวท่านเองเนี่ยถ้าท่านที่ยังไม่มีคู่ตัวท่านในเดือนสิงหาคมนี้ตัวท่านมีเสน่ห์ นะแล้วก็มีคนเนี่ยเข้ามาเยอะแยะมากหน้าหลายตาให้ความสนอกสนใจเนี่ยท่าน นะคะดังนั้นเนี่ยสำหรับท่านที่ไม่มีคู่ก็เป็นโอกาสที่ดีและท่านก็เปิดโอกาสให้กับตัวเองแต่งเนื้อแต่งตัวดีๆแต่งเนื้อแต่งตัวให้กับตัวเองสร้างเสริมบุคลิกของตัวเองให้มีเสน่ห์กับฝ่ายตรงข้ามนะและสำหรับท่านที่มีคู่แล้วสำหรับท่านที่มีคู่แล้วเนี่ยไพ่ก็เตือนมาว่าช่วงนี้ตัวท่านเองนะมีเสน่ห์ดังนั้นเนี่ยท่านนะคะต้องพยายามไม่ทำให้บ้านของท่านเนี่ยไฟไหม้นะคะ เอาละค่ะเรามาดูซิว่าไพ่เตือนว่าอะไร ด้วยความที่ในเดือนนี้ตัวท่านเองนะคะทั้งคนโสดคนไม่โสดเนี่ยมีเสน่ห์ใครๆก็ต้องการท่านทั้งนั้นเลยเนี่ยดูซิต้องการเข้ามานะฮะเข้ามาในลักษณะแบบ สำหรับท่านที่ไม่มีคู่ก็ สำหรับท่านที่ไม่มีคู่การที่จะพูดคุยการที่จะ บริหารเสน่ห์ของท่านเนี่ยท่านก็จะต้องพิจารณาด้วยต้องใช้ระยะเวลาในการพูดคุยในการติดต่อกับคนพิเศษที่เข้ามานะคะเขาเรียกว่าต้อง ดูใจกันนะคะศึกษาดูใจเรียนรู้กันนะคะเป็นเบื้องต้นก่อนนะไพ่เตือนมาเลยนะและสำหรับท่านที่มีคู่แล้วเนี่ย ในไพ่ก็เตือนอีกว่าท่านเนี่ยถ้าไม่อยากให้บ้านของตัวเองเนี่ยไฟไหม้หรือไฟไหม้บ้านเนี่ยนะคะท่านก็จะต้องมีความระมัดระวังตัวท่านเองอะค่ะให้ดีนะคะเนี่ยเห็นไหม มีแต่คนต้องการเนาะ <laughs> เอาละค่ะ ต่อมา Green Aventurine เนี่ยนะคะ บอกให้ทราบเลยว่าตัวท่านเองเป็นทำไมคะ มีสุขภาพที่ดี มีสุขภาพที่แข็งแรง แล้วก็พยายามตอนเช้าหรือตอนบ่ายแก่ๆเนี่ยนะ ถ้ามีเวลานะฮะ ออกกำลังกายค่ะ ไปวิ่งนะ เอ็กซ์ไซส์ออกกำลังกายนะคะ ทำให้ร่างกายของเราเนี่ยมีความแข็งแรง พอร่างกายเราแข็งแรง สมองเราก็ปลอดโปร่ง เพราะว่าขณะที่เราไปวิ่งออกกำลังกายเนี่ยสารออกซิเจนเขาก็รับสารออกซิเจนเนี่ยเข้ามาเยอะแยะมากมายนะคะทำให้สมองเราเนี่ยมันปลอดโปร่ง มันมีความเอิบอิ่มนะคะ เวลาบริหารจัดการเรื่องใดๆ คิดเรื่องใดสิ่งใดออกมาเนี่ยมันลื่นไหลลื่นปลื้ดเนี่ยดีมากๆเลยทีเดียวนะคะ นี่เลยเห็นไหมในไพ่ยังบอกเลยให้หาโอกาสทำไมคะ ไปวิ่ง ไปออกกำลังกายไปเอ็กซ์ไซส์นะคะ เนี่ยเห็นไหมไปออกกำลังกายเลย บางท่านอาจจะเล่นโยคะ บางท่านอาจจะไป เล่นวิ่ง บางท่านอาจจะไปว่ายน้ำ หรือบางท่านอาจจะไปตีเทนนิส กีฬาหลากหลายหลายอย่างไม่ต้องเหมือนกัน เห็นไหมคะ ในไพ่ออกมาเลย ให้ไป ออกกำลังกายนะคะ หากิจกรรมสันทนาการนะคะ ออกกำลังกายแล้วก็เอ็กซ์ไซส์นะคะ สำหรับของท่านเนี่ยท่านที่เกิดราศีกุมต้องออกกำลังกายเอ็กซ์ไซส์แต่สุขภาพของท่านดีแล้วนะต่อมายูนาไคนี่บอกให้ทราบเลยเป็นความโชคดีของท่านแล้วล่ะค่ะท่านที่เกิดราศีกุมในเดือนสิงหาคมนี้ตลอดทั้งเดือนเลยตัวท่านเองเนี่ยหยิบจับอะไรก็ประสบความสำเร็จค่ะนะหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองมีโชคลาภทางด้านการเงินมีโชคลาภทั้งทางด้านการงานติดต่อเจรจากับใครผู้ใดก็ประสบความสำเร็จนะ นี่เห็นไหมเขาเรียกว่าจังหวะดีโอกาสดีเกณฑ์ดีของท่าน ตลอดเดือนสิงหาคมนี้ทำอะไรก็ประสบความสำเร็จค่ะนะโอ้โห มีคนเนี่ยมาคอยให้การสนับสนุนตัวท่านเนี่ยทุกวงการ นะคะ สุดยอด เลิศ ต่อมานะคะดันเมเชียนก้อนนี้บอกให้ทราบเลยตัวท่านที่เกิดราศีกุมท่านจะต้องมีความเขาเรียกว่าต้องมีระเบียบมีวินัยในเรื่องหน้าที่การงานเนี่ยให้เยอะๆนะคะในเดือนสิงหาคมนี้เพราะว่างานท่านยุ่งงานท่านเยอะอย่างแน่แล้วงานมันแบบหลายด้านเนี่ยมีงานหลากหลายมากเลยนะคะต้องมีในเรื่องของความสติมีสมาธินะคะมีโอกาสก็ไปฝึกนั่งสมาธิด้วยช่วยนะฮะให้ตัวท่านเองเนี่ยมีจิตใจที่เป็นไงคะมีจิตใจที่นิ่งสงบแล้วก็สามารถบริหารจัดการ management หน้าที่การงานของท่านเนี่ยให้ มันราบรื่นได้อย่างง่ายดายนะ นี่ไพ่เขาเตือนมาเลยนะหาโอกาสไปปฏิบัติธรรมหาโอกาสไปนั่งสมาธินะคะแล้วก็เวลาอยู่ที่ทำงานเนี่ยก็สามารถเปิด YouTube ได้นะคะแล้วก็เสียบ หูฟังนะคะเปิดเบาๆนะคะฟังบทสวดมนต์หรืออาจจะฟังเพลงเบาๆเพลงบรรเลงเบาๆนะคะอาจจะเป็นเพลงบรรเลงของท่านอาจารย์บัณฑิตอึ้งรังสีก็ได้นะคะเปิดเบาๆก็จะช่วยให้ท่านเนี่ยรู้สึกมีความสบายเอิบอิ่มทำงานไปก็อย่างมีความสุขแล้วงานการก็ไม่มีข้อผิดพลาดด้วยนะคะเนี่ยต้องทำนะคะไพ่เขาเตือนมาเลยนะสำหรับท่านที่เกิดราศีกุมภ์นะคะ เห็นไหมอ๋อนี่ท่านที่เกิดราศีกุมภ์คะตัวท่านเองเนี่ยหินก้อนนี้เขาเรียกว่ายูนาไคยูนาไคก้อนนี้บอกเลยนะท่านอย่าลืมนะตลอดเดือนสิงหาคมนี้ตัวท่านมีโชคมีลาภค่ะมีความโชคดีความโชคดีกำลังเข้ามาหาท่านแล้วค่ะนะยูนาไคเทพีแห่งโชคลาภ เบยิปซีคลายใจก็ได้ดำเนินรายการนะคะมาถึงช่วงสุดท้ายแล้วนะคะ ก่อนอื่นเนี่ยเบยิปซีคลายใจต้องขอกราบขอบพระคุณเพื่อนเพื่อนพี่ๆลูกค้าที่น่ารักเนี่ยทุกคนทั่วโลกเลยนะคะที่เข้ามารับชมคลิปดีๆของเบยิปซีคลายใจแล้วก็ไม่ลืมที่จะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งให้กับเบยิปซีคลายใจกันตลอดเลยค่ะเบยิปซีคลายใจยังมีคลิปดีๆอีกเยอะแยะมากมายนะคะที่ต้องการมานำเสนอให้กับเพื่อนๆพี่ๆและลูกค้าทุกคนทั่วโลกเลยเนี่ยต้องการรับชมรับฟังกันค่ะก่อนจากกันเบยิปซีคลายใจขอให้ทุกๆคนทั่วโลกนะคะโชคดีมีความสุขแล้วกลับมาพบกับเบยิปซีคลายใจได้ใหม่ในคลิปถัดไปค่ะกราบสวัสดีค่ะ